คลิปนี้เหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ ใครที่แต่งหน้าจัดหนักทากันแดดต้องเจอ Cleansing Lady ลำดวน เป็น cleansing แบบเจลที่คนเป็นสิวจะต้องหลงรัก เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่า Lady ลำดวนเนี่ยสามารถล้างหน้าได้เลยโดยไม่ต้องง้อสำลีจ้าแม่จ๋า อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนทำหน้าเราให้เปียกเข้าไว้ค่ะ แล้วก็เท cleansing ลำดวนเนี่ยใส่มือ แล้วก็เอามานวดที่หน้านวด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 จนกว่าเครื่องสำอางเนี่ยจะละลายออกมานะคะ จากเจลนะคะ พอโดนน้ำนะคะเขาก็จะเป็นพลังฟองครีมขึ้นมาเลยเธอ นางคือ micellar จากน้ำตาลบริสุทธิ์100%เลิศมาจ้า และนางยังมีสมุนไพรอีกตั้ง 8 ชนิด เช่น ใบบัวบก โปรตีนไหมญี่ปุ่น ว่านหางจระเข้ คาโมไมล์ ขมิ้น ชะเอมเทศ ไพล และขิง ที่ช่วยสามารถชำระสิ่งสกปรก และเครื่องสำอางบนใบหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดในขั้นตอนเดียวกันเลยเธอ ประหยัดเวลามากแม่ เลิศ ใครที่แพ้สบู่ SLS Sulfate Paraben Silicone Mineral Oil นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเขาปราศจากทั้งหมดที่พูดมานะคะ สิ่งที่เธอเห็นเป็นฟองเนี่ย ก็คือทำมาจากน้ำตาลบริสุทธิ์ 100%ก็คือกลูโคเทน micellar นั่นเองจ้า จะบอกว่านาง all in one มากเธอ นางเป็นทั้ง cleansing และเป็นทั้งโฟมในหลอดเดียวกันค่ะแม่ขา คือใครจะล้างรอบเดียวก็ได้นะคะ ล้างรอบเดียวก็สะอาดแล้ว แต่ฉันชอบล้าง2รอบก็คือรอบแรกเป็น cleansing รอบที่2เป็นโฟมล้างหน้า เพื่อ make sure ว่ามันสะอาดจริงๆ คนเป็นสิวพักการใช้สำลีบ้างก็คงจะดีไม่น้อยจริงไหมล่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสำลีมันอาจจะไปขูดขีดหน้าทำให้เราระคายเคืองกลายเป็นสิวใหม่ได้ เรามา make sure ให้เธอดูนะคะว่า Lady ลำดวนเนี่ยสะอาดมากแค่ไหน ด้วยการเช็ด micellar water และเช็ดลงสำลี โอ้โห สำลีขาวมากแม่ ที่สำคัญนะคะ ผิวไม่แห้งตึงด้วย ล้างหน้าลดสิว Lady ลำดวนตัวเดียวจบ